มานะจ๊ะเจ๊จ๋าสิพาถ่าย เจ๊จ๋าสิพาตัด ลูกน้ำหรือลูกน้ำเต้านะคะเพื่อนๆ เอาไปให้ย่าขายเพราะว่าเมื่อวานนี้อู้ มันที่ใหญ่เกินนะเพื่อนๆ ลูกเท่านี้จะพอดีแกงอร่อยอร่อย ไปย่างไปทาง ย่างมาทางพี่
หาเลาะเก็บน้ำเต้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆแดดแห้งแท้ๆ แต่ก็มาเลาะได้จ้า
เท่านี้พอดีกินนะคะเพื่อนๆบางคนหมักแบบเท่านี้ฮะนะเพื่อนๆบางคน ชอบแบบนี้ฮะนะ ถ้าใหญ่เกินก็ นี่ จากก็เห็ด สองคลิปก็ได้จ้ะ จัง แล้วก็ถ่ายใส่อันนี้โอ้ได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ได้น้องฟ้าถ่าย นี่อันนี้เป็นน้ำเต้าจะไปขายนะคะ สี่ลูกสิบบาทหรือว่าห้าบาทเนี่ยก็ว่าไปนะคะบ่ขายแพงนะคะเพราะว่าน้ำเต้าออกหลายนะคะเพื่อนๆน้ำเต้าเยอะนะคะเท่านี้อันนี้ก็ต้องล้างก่อนเนาะเพื่อนๆแต่ว่าตัดให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะนี่ ก็ได้เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆลูกแบบนี้เราก็จะขายแบบสามลูกห้าบาทแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าของพวกนี้ขายแพงไม่ได้เพราะเนื่องจากหลายๆบ้านอาจจะมีพอปลูกนะเพื่อนๆนี่ อาจจะมีปลูกกันเราไม่ได้ขายราคาแพงนะห้าบาทนี่แบบนี้เพื่อนๆห้าบาทนะคะ นี่ เป็นลูกน้ำเต้าเนาะค่ะเพื่อนๆลูกน้ำลูกน้ำเต้าบ่แม่นพวกฟักนะคะเพื่อนๆ
เก็บเสร็จแล้วขึ้นไปเบิ่งข้างบนบ้านกับยายจ๋าอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋ากับลูกยังไม่ได้ล้างนะคะ เอามาเพื่อนๆเบิ่งก่อนตัดมาสดๆเมื่อวานนี่ก็ตัดเนาะเพื่อนๆเมื่อวานนี่ก็ตัดให้ให้ย่าพวกนี้เพิ่นสิเวลาใหญ่เพิ่นสิใหญ่สองสามมื้อแบบนี้พออ่านย่าบอกลูกประมาณนี้เก็บเลยแบบนี้ค่ะนะอันพี่น้องเพิ่นมักกันนะใหญ่กว่านี้ก็บ่อยากคักบางท่านแต่ยายจ๋ามักแบบว่ามีเม็ดอ่อนกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ ความชอบมานะเพื่อนๆความชอบของแต่ละคนนะคะนี่ลูกเท่านี้กำลังปาดหัวปาดท้ายแล้วก็ หนึ่งหรืออีหยังก็ได้การเลยนะคะเพื่อนๆนี่นี่ บางคนก็ชอบลูกประมาณนี้ลูกประมาณนี้ก็จะมีเม็ดก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บแล้วนะคะเพื่อนๆมีเม็ดอ่อนๆบ่แม่นเม็ดหยาบๆนะเพื่อนๆนี่ลูกเท่านี้นะคะเพื่อนๆนี่นี่ลูกเท่านี้ลูกเท่านี้เท่านี้ขายห้าบาทนะคะเพื่อนๆนี่ประมาณสามหน่วยนะเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่นะคะนี่นี่ ห้าบาทแบบนี้นะเพื่อนๆไม่ได้ขายแพงเนื่องจากน้ำเต้าหลายๆบ้านก็อาจจะพอมีแบบนี้นะแต่หลายแต่หลายๆบ้านนั่นก็เป็นความชอบเนาะค่ะเพื่อนๆเนี่ย แต่หลายๆบ้านเพื่อนก็อ่านของสันใหญ่บ่ท่านสัญญากอาจจะซื้อก่อนแบบนี้นะกับเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณพี่น้องพี่พี่ๆน้องๆป้องปายทุกท่านที่มาอุดหนุนย่าเนาะค่ะนี่ ย่าบอกว่าไปเก็บให้ในเด้อแบบนี้นะเพื่อนๆนี่นี่ เพราะว่าเราไม่ได้ขายแพงนะเพื่อนๆนี่สามลูกห้าบาทนะเพื่อนๆนี่สามลูกห้าบาทนะนะเพื่อนๆเป็นอย่างถึงขายในราคานี้ เนื่องจากผลผลิตนี่หลายๆพื้นที่ก็อาจจะพอมีแบบนี้ค่ะความชอบหลายๆบ้านก็อาจจะชอบนะชอบแล้วก็รอของเจ้าของแบบนี้ค่ะนะแต่ก็กินโลแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆกินโลอ่ะอันนี้ก็ทำแกงส้มเนาะค่ะเพื่อนๆแกงส้มนึ่งแกงอ่อมนะเพื่อนๆแกงส้มนึ่งแกงอ่อมนะฟักทองฟักทองของยายจ๋าไม่มีเยอะนะคะเพื่อนๆลูกน้อยๆอันนี้เด็ดกับไก่นะเพื่อนๆก็เลยเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆฟักอันส่วนน้ำเต้าของเราก็มีสองมีสองชนิดเนาะค่ะเพื่อนๆมีแบบนี้มีแบบน้ำเต้านะเพื่อนๆมีแบบน้ำเต้าจริงๆนะน้ำเต้าที่ใส่ถ้าลูกใหญ่เราก็เก็บไว้แบบทำขวดน้ำได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ นี่ลูกเท่านี้นะคะเพื่อนๆนี่นี่กำลังกินอร่อยนะคะเพื่อนๆกำลังกินแซ่บมานะนี่ แล้วก็มีแบบกลมเนาะค่ะเพื่อนๆนี่นี่มีแบบไม่มีหัวจุกนะคะเพื่อนๆส่วนสายพันธุ์กับโบจักเนาะค่ะ นี่ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มาขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆอ่าหมู่บ้านที่แวะผ่านมาหรือว่ามาเจอเจอมาพ่อมาเจอเนาะค่ะที่ อุดหนุนให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจครอบครัวเล็กๆของเราย่าไปขายหรือว่าลูกสาวย่าจ๋าไปขายก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะค่ะขายไม่แพงนะคะเพื่อนๆขายแบ่งปันกันกินเนาะค่ะของแบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ได้ใครๆก็อยากร่ำอยากรวยล่ะเพื่อนๆแต่เราก็ อันกับบ่ได้ ถึงขนาดว่าต้องได้ทุกอย่างภายในมือนี้เนาะค่ะเพื่อนๆในนี้ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจแล้วก็ที่มาอุดหนุนให้กำลังใจครอบครัวเล็กๆของเราเนาะค่ะ ย่าพ่อบ้านแล้วก็ยายจ๋าแล้วก็ลูกเนาะค่ะขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ
ผลผลิตที่เราปลูกเองนะคะเพื่อนๆก็ถือว่า ได้ผลดีมากๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ